ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับแนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญแนะนำเพื่อน สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ รวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar Group ถอนเงินไว ได้เงินทันทีเพียง สอง นาที ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาในเรื่องของการรอคอยเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง Interstellar Group นี้ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี Swap ด้วยนะครับ นักลงทุนใครสนใจ ไลน์ ไอ ดี อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกโดยตรงได้เลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวเป็นบวก ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวเป็นบวก ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปรับตัวเป็นบวก ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์หลังจากที่นักลงทุนซึมซับสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธในปาเลสไตน์รายงานช่วงแรกนะครับระบุว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้เรียกทหารกองหนุนและปิดล้อมฉนวนกาซาแบบเบ็ดเสร็จซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าอิสราเอลนั้นจะทำการจู่โจมภาคพื้นดินเพื่อโค่นล้มกลุ่มฮามาสที่ก่อเหตุโจมตีอิสราเอลแบบไม่ทันตั้งตัวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นเหตุให้ชาวอิสราเอลนั้นถูกสังหารกว่า เจ็ดร้อย รายขณะที่ชาวปาเลสไตน์ก็เสียชีวิตกว่า ห้าร้อย รายจากการตอบโต้ของอิสราเอล แต่หลังจากนั้นนะครับก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของกลุ่มฮามาสเริ่มเปิดช่องทางการเจรจาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะสงบศึกชั่วคราวกับอิสราเอลขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐกล่าวว่าเขาได้สั่งให้ทีมงานของทำเนียบขาวประสานงานกับพันธมิตรในภูมิภาคเพื่อเตือนไม่ให้ทุกฝ่ายฉวยโอกาสจากสถานการณ์ตึงเครียดนี้ ภาวะการซื้อขายในช่วงแรกก็เป็นไปอย่างผันผวนเลยนะครับคุณผู้ชมครับส่วนอีกปัจจัยที่ทำให้ตลาดพลิกกลับมาเคลื่อนไหวในแดนบวกได้นั่นก็คือการแสดงความเห็นของนายรอรี่โลแกนประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาดัลลัสได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าหากว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยังคงอยู่ในระดับสูงเฟดก็อาจจะมีความจำเป็นน้อยลงแล้วล่ะในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับปิดพุ่ง สามจุดห้าเก้า เหรียญครับกังวลวิกฤตตะวันออกกลางแล้วก็อาจจะกระทบกับในส่วนของตัวอุปทานน้ำมันโลกก็คือเป็นประเด็นเดียวกันครับสถานการณ์ความไม่สงบระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสครับสุดท้ายราคาทองคำของเราก็ปิดบวกเช่นเดียวกัน สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญกังวลวิกฤตนะครับตะวันออกกลางหนุนแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยประกอบกับการคอมเมนต์ของประธานเฟดครับทุกท่านเกี่ยวข้องกับว่าอาจจะมีความจำเป็นในการขึ้นดอกเบี้ยน้อยลงทองคำของเราก็เลยพุ่งกระฉูดนั่นเองครับนี่คือข่าวทั้งหมดที่เราได้นำมารายงานกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับสวัสดีครับ